ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับวัดพันท้ายนรสิงห์แล้วก็เป็นศาลเจ้าพ่อพันท้ายนั่นเองนะครับก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะถ่ายทำนะครับก็เราก็จะไหว้ขออนุญาตแล้วก็ขอให้วันนี้ราบรื่นดีนะครับและเดี๋ยวเนี่ยจะให้อนันต์นะครับเป็นคนพาเที่ยวแล้วก็พาชมแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทั้งวันเลยดีกว่านะครับ EP นี้อาจจะแบ่งเป็นหลายๆ EP หน่อยคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผมเราไหว้ขอพ่อพันท้ายกันก่อนนะครับ ก็จุดที่เราไหว้กันตรงนี้ครับเขาเรียกว่าหลักประหารนั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วจะมีหลักประหารจริง ๆ ที่เป็นของดั้งเดิมนะครับ แต่ว่านี่เหมือนเราไปจำลองมาเพื่อให้อยู่กับวัด ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในสมัยโบราณนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งใช่ไหมครับอันนั้นก็คือเรื่องของพันท้ายนรสิงห์
มีส่วนที่เป็นประวัต
ประวัติด้วยนะครับ
ิคือที่วอเวลานอ ส่วนที่เป็นตำนานคือเชื่อมโยงกับยุคปัจจุบัน อาจจะมีเรื่องของตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาเกี่ยวเนื่อง อาจจะมีเรื่องของสถานที่จริงและสถานที่เสมือนจริง
อาจารย์ทานน้ำกันเนี่ย
ขอบคุณครับโอ้โห
อากาศร้อนครับผม
นี่
สปอนเซอร์ของเรา
MK เลยนะสุดยอดเลยคุ้นเคย
สปอนเซอร์ของเรานะครับ MK นะ
ขอบคุณแล้วครับขอบคุณครับชิมก่อนนะ
ครับ อร่อยครับน้ำปลา
เหมือนครั้งก่อนเลยอะ
ทีนี้ครับผมก็คือเหมือนเราจะมีเดี๋ยวผมถือให้อาจารย์
ครับผม
ก็คือเหมือนว่าตำนานต่างๆเนี่ยมันก็เกิดที่คลองนี้แต่ว่าจุดประเด็นสำคัญที่อาจารย์จะเล่าผมฟังนี่คืออะไร
คือก่อนจะมาเข้าเรื่องของวรรณกรรมในยุคปัจจุบันแต่ว่าอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นประวัติก็คือเรื่องของคลองสำคัญ
ครับผม ครับ
ของเราตั้งแต่สมัยอยุธยาเราจะมีคลองที่เราเรียกคลองด่านคลองด่านชื่อทางการเนี่ยคลองเราเรียกคลองด่านว่าคลองสนามชัย
คลองสนามชัย
คลองสนามชัยอยุธยาก็มี
ครับผม
อยุธยาก็มีคลองสนามชัยปัจจุบันรัตนโกสินทร์เราจะมีถนนสนามชัย ถนนสนามชัยคือการกรีธาทัพเราจะมีชัยให้กับศึกสงครามของเราทุกครั้งเพราะนั้นการมีคลองสนามชัยในสมัยอยุธยาก็คือการรบทัพจับศึกออกเดินทางออกซีกตะวันตกเนี่ยก็จะเดินทางไปสู่ดินแดนภาคตะวันตกภาคตะวันตกของเราก็มีเพื่อนบ้านที่เราสู้รบกันมายาวนานนะฮะ
ถูกต้องฮะ ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
อันนั้นในส่วนนั้นแต่ขณะเดียวกันคลองสนามชัยเนี่ยมันขุดมันวิ่งตรงยาวเลย
อืม
เป็นคลองธรรมชาตินะฮะ
คลองตรงๆเร็วเร็วเลย
มีคดโค้งเข้ามาจนกระทั่งมาถึงที่สุดของคลองสนามชัยคือปากคลองโคกขาม
อ๋อ อ่านั่น
พอถึงปากคลองโคกขามปุ๊บเรือเนี่ยวิ่งตรงไม่ได้นะต้องเข้าคลองโคกขาม
ครับผม
เพราะนั้นในสมัยนั้นเมื่อเราจะต้องรบทัพจับศึกเนี่ยพระมหากษัตริย์ของเราหลายหลายพระองค์เนี่ยก็จะต้องประพาส
ครับ
เพื่อดูบางคนอาจจะดูประวัติอย่างเช่นพระเจ้าเสือไปทรงเบ็ด
ครับ
ถามว่าพระองค์ทรงเกษมสำราญกับการตกปลาหรือเปล่าไม่ใช่พระองค์ต้องการไปดู
ครับ
สนามรบหรือเส้นทางการเดินทัพต่างๆที่จะออกสู่ทะเลได้นะ
อ๋อ ครับผมเกี่ยวกับพระเจ้าเสือผมเห็นทำไม บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดพระองค์ท่านจะออกจากวังเนี่ยต้องเห็นบอกว่ามีการปลอมออกมาก็คือประมาณว่าเหมือนหนีออกมาหรือว่าต้องแอบออกมาอะไรสักอย่างไหมครับ
คือต้องบอกว่าการเสด็จที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งสมัยก่อนพระมหากษัตริย์เวลาเสด็จที่เป็นทางการนะเรื่องใหญ่มากเลย
ครับผม
จะมีสมมติเสด็จทางเรือ เราเรียกทางชลมารคก็จะต้องมีหน่วยอีกหน่วยหนึ่งที่อยู่ทางด้านสองฝั่งของกระบวนเรือ
ครับผม ครับ
สมมติจะเสด็จสระบุรี เพื่อไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรี แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องมีการอุดช่องล้อมวังทั้งสองฝั่ง
ครับผม อ๋อ
สมมติกระบวนเรือยาวจากอยุธยาไปสระบุรี
ครับ
ก็จะต้องมีทั้งสองฝั่ง เป็นเรื่องใหญ่มากของพระมหากษัตริย์จะเสด็จครั้งหนึ่ง
ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยอะไรด้วย
ใช่
แล้วก็เสด็จทีประชาชนก็จะแบบ
เรื่องความปลอดภัย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอย่างเช่นสมมติกรณีที่สมเด็จพระนารายณ์เสด็จไปประทับที่ลพบุรีเป็นพระราชวังใหม่ที่เตรียมไว้
ครับ
ท่านก็จะทำจะเป็นที่ที่เกษมสำราญและมีความสะดวกสบายแต่ชาวบ้านเดือดร้อน
ครับผม
อ๋อต้องบอกพระนารายณ์เสด็จเมื่อไหร่นะข้าวยากหมากแพงทีนี้การที่เสด็จอย่างที่เมื่อกี้
อ๋อ
ที่พอตเตอร์ถามก็คือ
ครับผม
ถ้าท่านจำแลงหรือแต่งกายหรือออกไปแบบชาวบ้าน
ครับผม
คือบางครั้งพระองค์ก็โปรดที่จะอยากจะไปแบบชาวบ้านที่เรื่องไม่เยอะ
คือบางทีก็อาจจะอยากแบบไปตกปลาหรือว่าวันนี้อยากจะแต่งเพลง
อ่าฮะ
ล่องชิลๆอะไรยังไงก็ว่าไป
พูดว่าตอนต้นแล้วว่าในถ้าหากต้นเรื่องที่พระเจ้าเสือเสด็จนะพระเจ้าเสืออ้างว่าพระเจ้าเสือไปทรงเบ็ด
ครับ ครับผม
ที่คลองมหาชัยชลมารคหรือที่คลองสนามชัยเพื่อจะเดินตามเส้นทางเดินทัพจริงๆก็คือไปเพื่อไปดูเส้นทางสำหรับการที่ข้าศึกจะเข้ามาบ้านเราถูกไหมฮะนี่คือตรงนี้คือข้าศึกจะเข้ามาเราจะวางแผนยังไง
ใช่ฮะ ครับ อ๋อ ครับผม ครับ แต่ทีนี้เนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ได้อยากไปแบบเออกระเลิก
ก็เลยไม่ได้
ทีเนี้ยถ้าเกิดบอกว่าบอกพวกขุนนางว่าแบบอ่ะข้าจะไปสำรวจเส้นทางเพื่อเนี้ยเดี๋ยวขุนนางก็จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตอีกก็เลยว่าไม่ต้องมาแค่ไปตกเบ็ดเล่นเฉยๆอะไรก็ว่าอย่างนี้ไหมฮะ
ก็สั่งห้าม
สั่งห้ามด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่จะสั่งห้ามเลยสั่งห้ามหนึ่งก็คือไม่ให้ใครบอกไม่ให้ใครว่าฉันไม่ใครคือการแสดงกิริยามารยาทกับพระมหากษัตริย์กับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไป
อ๋ อ ครับ
คือจะทำเหมือนก็เป็นเพื่อนฝูงไป
อ๋อ
ที่เรามักจะเห็น กรณีของรัชกาลที่5ที่มีบันทึกด้วยใช่ไหม
เห็นบอกว่ามีอยู่สองพระองค์เนี่ยที่มีการปลอมออกมา
ครับใช่
เพื่อที่จะแบบไม่ต้องเอิกเกริกอะไรใหญ่โตก็คือมีในหลวงรัชกาลที่ห้าด้วย
ก็ที่ จะเห็นว่าพระเจ้าเสือนี่จะมีบทบาทในเรื่องของการประเพลงมวย
ครับผม
การประเพลงมวยคือลองคิดดูดีว่าถ้าบอกว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวใครจะมาสู้กับท่านนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมไม่มี
ไม่กล้าจะเตะก้านคอจะขึ้นมวยอุ๊ย
ใช่โอ้
ไม่มีใครสู้ครับ
ใช่ก็ไม่มีใคร
แต่ถ้าเกิด ว่าออกข้ามาเป็นคนธรรมดาแหละอยากจะลองประลองมวยอาทิตย์นี้ก็ใส่กันเต็มที่แหละอะไรเงี้ย
ใครก็เต็มที่ท่านถึงได้มีโอกาสจะเห็นฝีไม้ลายมือของคนที่เอามารับใช้งานของท่านด้วย
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆการที่เสด็จประพาสต้นอย่างที่ถูกเรียกกันในสมัยรัชกาลที่5ภายหลังเราจะเรียกคำว่าเสด็จประพาสต้น
ครับผม อ๋อเสด็จประพาสต้น
ซึ่งก็มีหลายข้อสันนิษฐานเช่นกรณีของว่าเสด็จประพาสต้นบอกนิยามความหมายว่าเสด็จโดยที่ไม่ให้ผู้คนรู้ว่าเดินทางไปอย่างไรแต่ขณะเดียวกันคำว่าประพาสต้นบางคนบอกประพาสอ้นหรือประพาสโดยใช้เรือ
อ๋อ อ้นโอต้น
ของตาอ้นเอาเรือตาอ้นเนี่ยเป็นพันท้ายเรือในการที่จะ
อ๋อ
นำเรือ นำเสด็จไปด้วยก็เลยแปลว่าเสด็จประพาสอ้นแต่จริงเรียกว่าเสด็จประพาสต้น
อ๋อ
อันนี้ก็คือ ยังไม่มีข้อสรุป
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่นักประวัติศาสตร์ก็จะพูดอย่างเงี้ยแต่เราก็เห็นว่าหนึ่งก็คือรัชกาลที่5ก็เสด็จประพาสต้นเพื่อจะรู้จักผู้คนเพิ่มมากขึ้น
อืม
รู้จักบ้านเมืองเพิ่มมากขึ้นจะเสด็จคู่ไปกับพระอนุชาของพระองค์ก็คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพเห็นไหมไปทุกที่ในทุกภาพแทบจะทุกภาพจะประกอบคู่กัน
ครับผม ครับผม อ
รัชกาลที่ 5เกษมสำราญที่น้ำตกนั่นที่นั่นที่นี่
ืม
ขึ้นพบชาวบ้านก็ไปกับกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อ๋อก็คือถ้าเกิดเราเห็นในบันทึกมันก็จะไม่ได้แบบเป็นการเสด็จแบบที่เป็นทางการ
ลำลองเลย
ใช่เป็น ก็ถ้าแค่เกิดว่านึกภาพไม่ออกนะสมมติว่ามีวัยรุ่นผ่านมาเนี่ยถ้าอยากรู้ก็คือเดี๋ยวนี้คอนเทนต์มันจะมีแบบว่า จะประธานบริษัท
อ่าฮะ
ชอบปลอมตัวมาสมัครการทำงานแล้วดูเอ้ย
ใช่ ใช่ เห็นภาพเลยเห็นภาพเห็นแล้ว
แล้วทำงานยังไงบ้างอะไรเงี้ยรังแกเด็กฝึกงานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
เห็นภาพเห็นภาพ อ่าฮะ เห็นภาพ
มันก็อารมณ์คล้ายๆกันมีความคล้ายๆกันนั่นเองประมาณ
ครับ นั่นก็คือลักษณะของการ
ประภาต้น
ประพาส
ครับผม
ที่ไม่เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการ
ซึ่งก็มีมาที่เราจะเห็นก็คือ
ครับผม
พระเจ้าอยู่หัวของพระเจ้าเสือแล้วก็ลงมาถึงในสมัยรัชกาลที่5
ครับผม อ่าก็มีความเป็นมาอย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญนะเพราะว่าเวลาที่อย่างเช่นกรณีของสมเด็จพระนเรศวรตอนที่เป็นองค์เฉลยเนี่ย
ครับ ครับ
ไปอยู่ที่พม่าตอนที่กลับมาแล้วพระองค์ก็จะเข้าใจบ้านเมืองได้ดีพอเข้าใจภาษาทุกอย่างมันไปทั้งหมดจากการที่ท่านได้มีโอกาสคือสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินเวลาที่จะพูดเวลาที่จะเสวยเวลาที่จะกินอาหารมันเป็นระเบียบสำนัก
อืม ครับผม
ของราชสำนักแต่พอมาเป็นแบบระดับชาวบ้านพระองค์ก็จะเกษมสำราญและมีความรู้สึกผ่อนคลายมากกว่าไม่ต้องยึดติดต่อกฎระเบียบมากนัก
อืม ครับผม ครับผมก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เห็นภาพมากพอเนี่ยก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่
ครับ
พี่ buakaw บัญชาเมฆไปเล่นเป็นนักมวยทีนี้เนี่ยมีการหลอกกันนิดนึงก็คือตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมจำไม่ได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระมหาท่านไหนแต่ว่าจำได้ว่าพระมหากษัตริย์น่ะก็คือปลอมตัวมาเป็นแบบนักเปรียบมวยอ่ะหาเปรียบมวยไปทั่วอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยอยากจะลองวัดใจดูว่าพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
buakaw ที่รับบทนั้นอ่ะเขาแบบซื่อสัตย์จริงไหม
อืม
ก็มีการแบบเปรียบมวยกันแล้วทีนี้แกล้งเป็นโจรไปปล้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วขู่บอกว่ามึงบอกมาว่าความลับมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยบอกว่าไม่บอกอะไรเงี้ยถ้าจะบอกก็ฆ่าเลยฆ่ากูเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
สรุปก็คือเป็นการที่พระมหากษัตริย์น่ะ
ลองใจ
ลองใจอะไรเงี้ยครับมันก็มีให้เห็นกันเนาะเป็นเรื่องที่แบบอย่างที่บอกถ้าเกิดพระมหากษัตริย์มาทีนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะก็ครับ
คือเอาเรื่องราวเมื่อครั้งที่เสด็จของพระเจ้าเสือ
ครับ
เวลาที่พระองค์ปลอมกายไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นเค้าโครงของวรรณกรรมได้
อ๋อเป็นวรรณกรรม
ทำให้เราได้เห็นสมัยก่อนเราไม่รู้เราไม่เข้าใจ
ครับผม อ๋อ
พอได้เห็นว่าการจำแลงกายการปลอมตนออกประพาสที่ต่างๆเนี่ยได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นก็อย่างที่พอตเตอร์ว่าเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าอยากจะรู้จักว่าผู้ที่อยู่เบื้องล่างเราเขาทำงาน
ทำงานยังไง ครับ
ไปเข้าบางทีไปอยู่เข้าห้องน้ำแบบชาวบ้าน ไม่ต้องเป็นห้องน้ำของผู้บริหารอยู่แบบชาวบ้านไปเดินทางแบบผู้ชาวบ้านก็จะเข้าใจ
ใช่ ครับ เข้าใจ
คนพนักงานผู้น้อยก็จะพูดได้ทุกอย่าง
ครับ ครับถ้าเราเป็นเจ้านายพวกเขาก็จะพูดแต่เรื่องดีๆอะไรว่า
ไม่พูด
<laughs> ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับการประพาสต้นนะครับ
เข้า
ครับผม
ปรากฏเดินทางไปถึงคลองโคกขามแล้วก็ต้องเข้าคลองโคกขามพอสุดตรงคลองที่เราเรียกว่าคลองสนามชัยก็จะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าคลองโคกขามพอเลี้ยวซ้ายเข้าคลองโคกขามนี่แหละปัญหาเพราะว่าเส้นทางคลองคดมากเลยถ้าพอตเตอร์เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับเข้าไปใน
ครับ อ๋อ
Google อะ search คำว่าคลองโคกขามจะเห็นเลยว่า
โคกขามใช่เลยว่ะ
คลองที่เขาเรียกว่าคลอง32คดหรือคลองโคกขามเนี่ยคลองเดียวกันคือมันมีความคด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 นับได้เป็น30อะเยอะมากเลยเห็นป่ะ
อ๋อ คือมันต่อเนื่องกันแบบนี้เลยเหมือน
คดอย่างนี้เลยคดอย่างนี้เลยคดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะมันใกล้ทะเลพอใกล้ทะเลปุ๊บมันเตรียมจวมออกทะเลแล้วความคดโค้งของแม่น้ำมันก็จะสูงเพราะว่าน้ำมันไหลเอื่อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเรือเข้าไปเรือพระที่นั่งทรงเดินทางไปในครั้งนั้นน่ะก็มีพันท้ายที่เรารู้จักในนามของพันท้ายนรสิงห์
อย่างนี้เลยใช่ไหม แล้วจุด อ๋อ ท่านสิงห์ครับผม
พันท้ายคือเป็นในท้ายเรือซึ่ง
ครับผม
เดินทางเข้าไปก็คุมท้ายเรือของพระเจ้าเสือไประหว่างเดินทางเนี่ยก็จะเจอปัญหาอุปสรรคครั้งสำคัญเลยที่ทำให้กลายมาเป็นประวัติ
ประวัติ
วีรบุรุษ
ครับผม
ของสังคมเราในตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปัจจุบันก็คือรู้จักในนามของพันท้ายนรสิงห์
ครับ พันท้ายนรสิงห์
ตรงนั้นแหละครับก็คือเรือโขนเรือไปชน
อ๋อ
กับต้นไม้ ระหว่างทางเพราะคลองมันคดก็หักเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งก็คืออาสาที่จะรับผิดชอบต่อความบกพร่องของตัวเองตามกฎมนเทียนบานแล้วก็ทำให้
อืม
พระเจ้าเสือก็ทรง
ครับ
เสียพระทัยต่อการที่จะต้องเสียคนที่มีความสามารถ
สามารถไป
คนที่มีความซื่อสัตย์อย่างเงี้ยออกไปบอกว่าท่านก็เลือกใช้วิธีอื่นแต่พันท้ายนรสิงห์ไม่ยอมอยากจะให้รักษาสิ่งที่เป็นกฎมนเทียนบานไว้ก็ยอมเสียสละ
ครับผม ครับผม ถ้าเกิดว่ายกเป็นข้อยกเว้นแก่ตัวข้าหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมีข้อโต้แย้งหรือมันก็ต้องมีการต่อไปเพราะฉะนั้นตัวข้าขอเป็นตัวอย่างเลย
ต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสังคมบ้านเรา
ครับผม
ทั้งในยุคที่ผ่านมาและในยุคปัจจุบันด้วยนะครับเราหาคนที่ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อบ้านเมืองแล้วไม่ใช่ดูแค่สนุกสนานบางยุคบางสมัยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องละครที่ดังมากเป็นภาพยนตร์ที่ดังมากละครสร้างแล้วสร้างอีกภาพยนตร์เนี่ยเปิดที่โรงภาพยนตร์ฉายกันนั้นที่ศาลาเฉลิมไทย
ครับ ครับ อืม ครับ ผมก็มีโอกาสได้ดูละครนิดหน่อยด้วยเกี่ยวกับเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับผมแล้วก็เห็นบอกว่าอนันต์พาเรามาตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดที่ใกล้ๆกับปากคลอง
เนาะ ใช่
ก็คือด้วยความที่ยุคนี้มันก็ต้องมีการแบบทำตลิ่งให้มันแข็งแรงต่างๆมันก็เปลี่ยนไปนะครับใช่แต่ว่าตัวคลองที่คดๆจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ยังมีอยู่ด้านในนะครับแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเราอยากจะเห็นภาพจริงๆอ่ะเราต้องล่อง
ใช่ เปลี่ยนแปลงไป ยังอยู่ยัง มาทางเรือ
เราต้องมาทางเรือเพราะว่าอย่าลืมว่า
จุดสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วนะหลังจากการสำเร็จโทษ
ครับ
พันท้ายนรสิงห์นั้นนะพระเจ้าเสือเนี่ยทรงขุดคลองอีกเส้นหนึ่งต่อจาก
ครับ เหรอครับ
ที่สุดของคลองสนามชัย และก็ต่อตรงนั้นจะมีชื่อคลองคือคลองจากคลองสนามชัยเป็นคลองมหาชัยชลมาก
อ๋อผมเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออันนี้
คลองเดียวกันครับ พอมาถึงตรงปากคลองโคกขามตรงไปจะเรียกว่าคลองมหาชัยชลมากเพราะนั้นก็ไปออกที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครที่เรากำลังพูดถึงที่เราอยู่ตำแหน่งนี้คือจังหวัดสมุทรสาครเพราะนั้นความสำคัญของเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์มันพิสูจน์ได้ด้วยสถานที่จริง
ชัยคุณมากครับผม อ๋อ ครับผม ครับ อ๋อ
แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องอาศัย mapping Google Map ในการดูว่าไอ้เครื่องมือยุคใหม่ทำให้เราเห็นถึงความคดโค้งของคลองเป็นไปได้ไหมด้วยเหตุผล
ครับผม ครับ อืม แล้วผมมีเห็นตำนานเนี่ยที่อ่านมาคร่าวๆเลยผมพอจำได้ครับอันนั้น
นะ
เขาจะมีพูดถึงว่าแม่ศรีนวลเนี่ย มีอยู่จริงๆไหมหรือว่าเป็นแค่ เขาแต่งขึ้นมาเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีเอามาทำเป็นหนังละครอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ย
ความสนุกของประวัติศาสตร์ที่จะหยิบขึ้นมาใช้ทุกยุคทุกสมัยจะนำประวัติศาสตร์มาใช้เนี่ยใช้ล้วนๆไม่ได้เพราะจริงๆคำว่าประวัติศาสตร์คือสิ่งที่
อ๋อ
มีเค้าโครงหลัก
โครงมาจากเรื่องจริง
และก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเติมหรือต้องคิดหรือทำความเข้าใจ
อา
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงคลอง32คดหรือคลองโคกขามใช่ไหมคุณก็ต้องดูพอตเตอร์ต้องดูจากเหตุผลจริงว่าใช่นะเพราะมันอยู่ใกล้ทะเลแล้วนะมันจึงมีความคดโค้งนะแล้วจึงมีการขุดคลองใหม่คลองใหม่จริงไหมก็คือคลองมหาชัยชลมากเนี่ยปรากฏเป็นเส้นทางตรงออกไปเลยผ่านวัดกระเจ็ดหรือวัดเจษฎารามเงี้ยก็จะผ่าน
ครับผม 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 อืม อ๋อ
ต้องไปนะก็ต้องมีโอกาสไปดู
มีโอกาสเดี๋ยวจะไปดูโอเคผมพอเข้าใจที่อาจารย์จะสื่อแล้วก็คือประมาณว่ามันมีข้อมูลมาจากเรื่องจริงอยู่บ้างแต่ว่าพอผมเรียนเกี่ยวกับการแสดงเนาะแต่ทุกอย่างแหละพอมันมาเป็นหนังหรือละครเนี่ยยุคสมัยก่อนมีพระเอกมันก็ต้องมีนางเอก
ครับผม ครับ ต้องมี
มันก็ต้องเป็นของคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกแต่งเติมเข้ามานิดหน่อยเพื่อความสนุกเพื่อความไหลลื่นในศิลปะบทละครหรืออะไรก็แล้วแต่ในสมัยก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม บริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยอย่างเช่นกรณีเรื่องของแม่ศรีนวล
แม่สุนวรรณครับผม
ในกับพันท้ายนรสิงห์
ครับผม
เรื่องของกรณีเรื่องของ นางนาค
อา
หรือ
อ๋อเห็นอาจารย์ พูดว่าจริงๆแล้วนางนาคเนี่ยสามีเขาหรือผัวเขาเนี่ยไม่ใช่ได้ชื่อมาก
ไม่ ได้ชื่อมาก
ชื่ออะไรนะอาจารย์
ชื่อชุ่ม
ชื่อ
ชื่อชุ่ม
คนละโยกกับ <chuckles> คนละโยกกับมากเลยนะคนละคนละแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาถามหาความผิดถูกกันหรอก
คนละ ไม่ได้ไปพิสูจน์แต่เป็นจริงมันจะแต่ละยุคแต่ละสมัยมันทำหน้าที่เขาเรียก
ใช่
functionist ก็คือทำหน้าที่กับสังคมอย่างเช่นที่เราพูดถึงเรื่องของบุคคลหนึ่งที่ยังคงอยู่อย่างเช่นอาจารย์อเนกนาวิกมูล
ครับผม ครับผม
ท่านศึกษาเรื่องของผีทำไมถึงเปลี่ยนจากนางนาคมาเป็น แม่นาคเพราะ
มา แม่นาคอ๋อเป็นนางนาคเป็นแม่นาค
มีการเปลี่ยนยุคสมัยก็ต้องมีการวาทกรรมในการเรียกหรือว่าสรรพนามในการเรียกของคนในยุคสมัยหนึ่งก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น
ครับผมเปลี่ยน ครับผม อืม
ตัวละครที่มีเค้าเงื่อนอยู่ เล็กๆหนึ่ง
ครับผม
ก็กลายมาเป็นตำนานเรื่องเล่ากลายมาเป็นเรื่องวรรณกรรมที่สนุกสนานละคร
อ๋ อทีนี้เนี่ย พอมันเป็นวรรณกรรมอ่ะมันก็ต้องมีเรื่องของ นาคเนี่ยผัวชื่ออะไรแล้วพอจะให้คนจำเนี่ยนาคชุ่มมันแปลกๆแต่พอเป็นนาคกับมากปุ๊บเนี่ยมันดูเข้าลิ้นมันดูเรียกแบบนาคมากมันเรียกง่ายอ่ะง่ายครับอาจารย์
มันก็คงอย่างนั้นแหละ เข้าปากของผู้คน
ใช่ครับ
อยู่ในความทรงจำง่ายมาก
ถ้าเกิดว่า แม่นาคพระโขนง
แม่นาคกับนายชุ่ม
นาค มันแปลกๆ <laughs> มันก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความสวยงามทางภาษา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องของเมื่อกี้หลังจากตัวละครชุดนี้ที่เราพูดถึงเรื่องของแม่นาคกับนายมาก
ครับผม ครับผม ครับ
พอมาในยุคสมัยที่เราพูดถึงเรื่องของวรรณกรรมเรื่องพันท้ายนรสิงห์ก็จับไปผูกเข้าไปในวรรณกรรมใช้เป็นภาพยนตร์ใช้ชื่อเพลงน้ำตาแสงใต้เป็น
อ๋อ
ละครซึ่งใช้เค้าโครงเรื่องจากที่พอตเตอร์พูดเนี่ยแหละเรื่องของพันท้ายนรสิงห์กับแม่ศรีนวล
อ่า
เอาเข้ามา
เห็นบอกว่ามีเรื่องลึกลับเกี่ยวกับการแต่งเพลงนี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีพี่เอก
พี่เอกนี่เขาโปรนะเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ครับผม เดี๋ยวพี่เอกจะมาใน EP หน้านะครับผมก็เราจะมีต่อเนื่องไปถึงเรื่องน้ำตาแสงใต้ที่อาจารย์นันทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้นะครับผมจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราแค่อยากจะให้เรามาถึงสมุทรสาครสายของเราอ่ะสายรายการของเราดาราร้องไห้อ่ะมันพูดถึงเรื่องตำนานพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันคนแทบจะลืมด้วยนะครับ
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ ใช่ ใช่
อย่างวันนี้ก็เอาอานันต์มานะครับผมเพื่อพามาดูเรือ
อ่าฮะ
ไม่พอพามาดูเนี่ยมันก็เกี่ยวเครื่องมา
สถานที่จริง
ถูกต้องครับ
หรือคลองโคกขาม
เพราะว่า เรือแล้วมันก็มาเรืออีก
ใช่
นะครับตำนานเรือพันท้ายนรสิงห์หรือว่าพ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็เกี่ยวกับเรือ
และที่สำคัญนะบอกกับพอตเตอร์ไว้เลยนะไม่ใช่หน้าที่เราจะไปพิสูจน์ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ
ครับ ครับผม
นะครับคือต้องปล่อยให้สังคมเขาเป็นผู้ตัดสินในสิ่งนั้น
ครับผม
ขณะเดียวกันแต่ละชื่อแต่ละเรื่องแต่ละวรรคแต่ละตอนมันก็จะทำหน้าที่ของมันในการขับเคลื่อนเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของชาติ
ครับผม
เช่นเดียวกันส่วนบอกว่าสารนี้จริงอันนั้นไม่จริงไม่ใช่หน้าที่เรา
ใช่ คือต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่อาจจะงงนิดนึงว่าทำไมศาลพ่อพันท้ายอันไหนกันแน่ฉันอยากจะไปไหว้แล้วเราศักดิ์สิทธิ์เลยอะต้องไปที่ไหนจริงๆผมว่าแค่เรานึกถึงเราภาวนาถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนขอแค่เป็นที่เนี่ยสมุทรสาครหรือที่ตรงเนี้ยอำเภอเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ ใช่
ณจุดตรงเนี้ยยืนอยู่มาเนี่ยผมว่าเราก็นึกถึงได้ใกล้ชิดได้แล้ว
นึกถึงได้ รำลึกถึง
ครับผมส่วนอันไหนแท้จริงยังไงเนี่ยไม่ต้องไปหา <laughs> อย่างที่อาจารย์บอกนะประมาณนั้นนะครับผมก็
ไม่ต้องไปหา ครับผม
ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยอย่าได้แบบหลงลืมกันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเนาะก็ส่วนน้ำตาแสงใต้เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยว
ย้ำนะครับน้ำตาแสงใต้เขาใช้ไม้มารายนะครับไม้มารายเนี่ยน้ำตาแสงใต้คือ
น้ำตาแสงใต้ ครับผม อ่า
ถ้าพอตเตอร์เข้าใจภาษาถ้าจะเห็นความสวยงามคือน้ำตาใต้แสงใต้อ่ะมีแสงใต้เป็นแสงอ่ะแสงที่วับวับแวมแวมกลางคืนอ่ะ
ครับผม อ่า โอเค ครับผม
ภาษาสวยมาก
ครับ อมตะแสงใต้นะครับ
อ่า
ติดตามใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอขอบคุณอานันต์มากๆเลยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะที่แบบสละเวลามาให้ความรู้คุณผู้ชมแล้วก็ผมด้วยเงี้ยเพราะวันนี้เราก็ออกมานอกสถานที่กันอีกเช่นเคยนะครับ
ยินดี อ่าฮะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe รายการดาราร้องไห้ของเราหากชอบนะครับผมและถ้าใครอยากเจออานันต์อีกนะครับ หรือว่ามีสถานที่ประวัติศาสตร์ที่แบบว่าสนใจลองคอมเมนต์มาอยากให้อานันต์พาไปไหมหรือไปเจาะลึกไหมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
อืม
และสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดนะครับท่านแรกนะครับ คุณอาวีนาอุปัทยา
อืม
ท่านที่สองนะครับ คุณอมรรัตน์สุรัตนวณิช IT Solution และก็นี่ครับ MK Ski ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ